สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันค่อนข้างนานมากแล้ว จริงๆผมมีความตั้งใจอยากจะทำวิดีโอนี้นานแล้วแหละ ช่วงนี้คอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ผมจะพูดอาจจะไม่เกี่ยวกับ คอนเซปต์เดิมๆเท่าไหร่ อย่างเช่นพวก การออกไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ การ ใช้เวลาว่าง เพื่อความสนุกสนานอะไรเงี้ย เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผมก็รู้สึกแบบนี้มาตั้งแต่เริ่ม โตขึ้นเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่หรือเขาเรียกว่าอะไร ผ่านอะไรมาระดับหนึ่ง คืออันนี้ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะครับ มีความรู้สึกก็เลยแบบอยากจะมาพูดตรงนี้ คือว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมโควิด -19 มันก็คือช่วงที่มีโรคระบาดนั่นแหละ เราก็รู้กันอยู่แล้วโรคติดต่อนะ คือถ้าเราออกไปไหนมาไหนไม่ระวังตัว ไม่รู้จักป้องกันตัวเอง หรือคนรอบข้างไม่มีความรับผิดชอบไม่ป้องกันตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะ ติดเชื้อโรคพวกนี้มาได้อันตรายมากเหมือนกัน ทีนี้เราไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องโควิดหรอก <laughs> ผมอยากพูดถึงเรื่องเวลา เวลามันเกี่ยวยังไงกับโควิด ซึ่ง มันก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันทำให้ผมนึกขึ้นมาแล้วก็อยากพูดอ่ะ คือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราไม่ค่อย จะมีกิจกรรมอย่างอื่นทำนอกจากการอยู่ที่บ้าน หรือไปทำงานก็ ไม่ได้เจอเพื่อน สลับกันไปทำงานหรือว่าทำงานแล้วก็รีบกลับบ้าน ไม่ได้ไปไหนนะ แล้วกิจกรรมหรือความตั้งใจบางอย่าง หรือสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำเหมือนที่เราคิด ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะบวชเมื่อประมาณ ราวๆ2 เดือนที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่22 มีนา แล้วมันก็เกิด เรื่องนี้ขึ้นก่อน คือจริงๆโรคมันเกิดช่วงมกราตามที่พวกเรารู้นะ แล้วก็ เริ่มเข้ามาในไทยก็อาจจะเป็นช่วง กุมภานั่นแหละ มีนานี่ก็คือเริ่ม ชัดเจนขึ้นมากทั่วโลกอะไรเงี้ย ไอ้โรคนี้มันทำให้ผมไม่สามารถทำกิจกรรมที่ผมตั้งใจไว้ได้คือการบวชนะครับ บวช ก็คือวันที่22 มันก็เลยทำให้ผม ต้องเลื่อนงานบวชออกไปก่อน โดยที่ ใช้คำว่าเลื่อนเนาะ เพราะเราตั้งใจยังไงว่าจะบวช ทีนี้ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเวลา โอเค เข้าเรื่อง คือช่วงเนี้ย ตามที่เพื่อนๆรู้หรือว่า จริงๆผมก็ไม่ได้เคยบอกใครอะไรเท่าไหร่จะเป็นคนที่รู้จักผมเท่านั้นนะครับ ก็คือคุณแม่ผมไม่สบาย พ่อก็แก่แล้วคือพูดง่ายๆคือ เราไม่อยากพูดถึงว่าท่านไม่สบายอะไรยังไงนะแต่ก็คือว่าเราอะ อยากที่จะเหมือนกับว่าบวช เพื่อแสดง เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นประเพณีโบราณหรือธรรมเนียมโบราณหรือวัฒนธรรม ที่ดี ของคนไทยก็คือบวช เพื่อ อย่างน้อยก็ บางคนก็ใช้คำว่าอะไรบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ซึ่งเราก็อยากทำแบบนั้น แต่เราไม่สามารถทำอย่างที่เราต้องการได้ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ได้รู้สึกว่าเราโดนบังคับหรืออะไรอย่างนี้นะเรารู้สึกว่า เวลาที่เรารอมันอะ คือ ทำให้เรา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของคำว่าเวลา มากขึ้น อย่างน้อยก็รู้ว่า เราอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆตั้งใจไว้แล้วเป็นสิ่งที่ดีทำเพื่อคนอื่นทำให้คนอื่นมีความรู้สึกดีอะไรเงี้ย แล้วเราทำไม่ได้แล้วเวลามันเดินหน้าไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้บวชเมื่อไหร่เนี่ยมันรู้สึกเครียดเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเนี่ยมันช่างมีค่ามาก เมื่อก่อนเราไม่ได้สนใจแบบ ใช้คำว่าอะไรเนี่ย ตอนเราเด็กๆตอนพวกเราเด็กๆเนี่ยหรือว่าตอนที่พวกเรายังไม่ได้คิดอะไรมากใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ย เราเผาผ่านเวลาไปอะ ผ่านเวลาไปเรื่อยเราไม่ได้สนใจว่า เวลาที่เราใช้ไปเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนกว่าจะคิดได้บางคนก็ ใช้เวลานานบางคนเขาก็คิดได้ตั้งแต่เด็กๆนะครับบางคนเขาก็คิดไม่ได้โตมาก็ยังใช้ชีวิตหรือผ่านเวลาทิ้งไปโดยที่ไม่เห็นความสำคัญคำว่า โดยไม่เห็นความสำคัญของเวลา ซึ่ง ตอนนี้ผมรู้สึกว่า โรคไอ้โควิด -19 เนี่ยมันทำให้ ชีวิตคนเราบางทีมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันการปฏิบัติตัววิถีชีวิตรวมทั้งเขาเรียกว่าอะไรจิตใจแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดด้วยนะไม่ใช่แค่การ ประพฤติปฏิบัติตัวหรือวิถีชีวิตอย่างเดียวที่จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ซึ่งมันก็ แปลกดีอะ คือลองนึกไปถึงเมื่อก่อนนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงคือว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องว่าสมัยก่อนเขาผ่านสงครามโลกกันมายังไงสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2เขาใช้ชีวิตยังไงยุคเศรษฐกิจตกต่ำ เขาผ่านวิกฤตพวกนั้นมายังไง โอเคแหละโควิดนี่มันอาจจะไม่ใกล้สงครามโลก ซึ่งมันรุนแรงมากแต่มันก็เป็นวิกฤตวิกฤตหนึ่งที่ทำให้ ผมคิดว่า ไม่ได้ใช่ทุกคนที่จะสามารถ มาอยู่ในช่วงเวลาแบบนี้ได้ อีก10ปี20ปี30ปีอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีโลกแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้ามีก็คือ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ คนเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเองได้นะ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ผมเคยดูหนังเรื่องนึงคือเขาบอกว่าพูดว่า เรื่อง The Day the Earth Stood Still มั้ง เขาพูดว่า มนุษย์เราอ่ะจะไม่เปลี่ยน ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือไม่ ใช้คำว่า ปรับปรุงตัวเองถ้าไม่อยู่ขอบเหว หมายความว่าไงก็คือถ้าเราไม่อยู่ในช่วงที่วิกฤตจริงๆเนี่ยเราได้ผลกระทบจริงๆเราก็จะไม่สนใจหรอกว่าเอ้ย ชีวิตเรามัน ทำแบบนี้มันโอเคแล้วหรอมันถูกต้องแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่า เราเคยชินอยู่กับมันทุกวันนะคิดว่ามันบางทีเราอาจจะคิดว่ามันโอเคจริงๆมันอาจจะไม่โอเคเงี้ยเหมือนกันเราอยู่ในช่วงนี้ผมรู้ทำให้ผมรู้เลยว่าเวลาเนี่ยมันสำคัญมาก มันทำให้ผม คิดถึงหลายๆอย่างอย่างเช่นการนอนตื่นเช้า การใช้เวลา กับคนที่ สมควรที่ใช้เวลาด้วยอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบเนี้ยการพูดคุยกับเขาการ ทำให้เขารู้สึกว่าคือทำให้เขารู้สึกดีบ้างอะไรเงี้ย มันสำคัญมากเลยนะคือถ้าเราอยู่ในจุดที่ว่า เราไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับไปได้เนี่ยเราจะรู้สึกแย่มากเลยถ้าเรา ทำวันนี้หรือทำในช่วงที่เราสามารถทำอะไรได้แล้ว เราไม่ทำ โอเค อยากจะฝากบอกเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะผ่านมาเจอวิดีโอผมหรือว่า โดนบังคับดู <laughs> อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคืออยากจะบอกว่า คือผมไม่พูดถึงเรื่องอะไรแล้วกันธุรกิจอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักธุรกิจหรือ ไม่ใช่นักสังคมหรืออะไรเงี้ยแต่ผมขอพูดถึงเรื่องใกล้ๆตัวหน่อยก็คือเรื่องคุณพ่อคุณแม่แล้วกัน คือบางที เราเคยชินกับการอยู่กับท่านเนาะผมเองก็เป็นคนนึงที่บางทีแบบ ต้องยอมรับว่าเราไม่แบบ คือเราคิดน้อยอะเรา คิดว่าโอเคคงไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวก่อนก็ได้อะไรเนี้ยบางทีคุณพ่อคุณแม่ เขาก็ใช้คำว่าอะไรอะ คือเราคิดว่าอาจจะไม่เป็นไรเงี้ยแต่บางทีเขาอาจจะ คิดก็ได้ในบางเรื่องอย่างสมมติว่าถ้าเขารอเราอะไรอยู่บางอย่างแล้ว เราบอกเดี๋ยวทำให้นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้คือจริงๆเขารอนะผู้ใหญ่ บางทีเราก็ควรจะใส่ใจกับท่านบ้างบางเรื่องที่แบบ เอาจริงๆแล้วคือผมเข้าใจแหละถึงช่วงเวลาหนึ่งเราก็ต้องทำมาหากินนะ หาเลี้ยงตัวเองบางคนมีครอบครัวเป็นของตัวเองมีภรรยามีสามีมีลูกอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลแต่คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่เราต้องใส่ใจบ้าง ใส่ใจเลยแหละต้องใส่ใจในสังคมของคนไทยนะ ต้องใส่ใจท่าน ตามที่ท่าน สมควรจะได้รับนะต้องใช้คำนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบใช้คำว่าอะไรเราจะอยู่กับท่านไปอีกนานแค่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้คือ เป็นเรื่องจริงที่หนีไม่พ้นจริงๆเลยนะ วันหนึ่งท่านก็ต้องไม่อยู่แต่ว่าคือตอนนี้ยังอยู่เนี่ยหรือคนที่ยังมีโอกาสเนี่ยก็อยากจะให้ทำให้ดีๆหน่อยแล้วก็ ผมไม่ได้ว่าใครนะ ก็คือพูดเปรียบเทียบกับตัวเองที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ ไอการที่จะบอกรักพ่อแม่เนี่ย บางคนเขาไม่กล้าทำนะครับคือ ผมอยากจะบอกว่าอยากจะบอกเพื่อนๆหรือจะบอกทุกคนที่ผ่านมาเจอวิดีโอนี้อยากจะบอกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด กอดพ่อกอดแม่ครับ บอกว่ารัก ไปลูบเท้าจับ มือกอดให้ขนมหรืออะไรแบบนี้คือบางทีเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านพูดกับท่านบ้าง คือทุกคนรักพ่อแม่อยู่แล้วแหละแต่อาจจะไม่ได้พูดออกมาบางทีการกระทำบางอย่างเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ดูที่การกระทำเขาสัมผัสได้ด้วยใจแต่คือ บางทีการแสดงออกมาให้เห็นชัดๆนะมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ อยากจะบอกประมาณนี้แหละครับก็คือว่าช่วงนี้แหละมันก็เป็นช่วงที่ ทำให้พวกเราหลายคน นึกคิดอะไรขึ้นมาได้แปลกๆเปลี่ยนตัวเองไปเลยบางคนก็มีนะครับ โอเคยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยละกันเรื่องเวลานะครับมันสำคัญมากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะอยู่กับเราไปอีก นานแค่ไหนเราก็ไม่รู้นะต่างคนก็ ต่างมีหน้าที่ของตัวเองแหละ ผมเข้าใจก็คือต้องหาโอกาสบ้างนะครับที่จะแสดงให้ท่านรู้สึกว่าเรารักท่าน ทั้งๆที่ บางคนก็อาจจะคิดว่ามัน เรารักอยู่แล้วอะทำไมต้องมาพูดอะไรพวก ลองดูครับมันดี ถ้าคนที่พูดว่ารักพ่อรักแม่ไม่เป็นหรือมันเขินมันอายเป็นคนที่แบบขรึมๆอะไรอย่างงี้นะผมแนะนำว่าลองซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรที่มันแบบ เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับเสื้อผ้าขนมอะไรเนี่ยมาให้ท่าน ยิ้มให้หน่อยกอดสักทีนึงเขาก็รู้แล้วว่าเรารัก นะ บางทีคิดถึงแต่ว่าเราต้องดูแลลูกเราต้องดูแลภรรยาบางทีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยต้องทำงานจน ยังต้องทำงานเหนื่อยอยู่ทั้งที่ท่านแก่แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ลองดูก็เห็นอยู่นะครับมีบ้าง โอเค โอเคน่าจะ ประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้คือกลับเป็นคลิปนี่เป็นคลิปแรกที่ผมกลับมาทำนะ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในช่วง หลังจากที่อะไรวุ่นๆมันดูเหมือนจะ เริ่มลงตัวแล้วพอจะมีเวลาบ้างนะครับ โอเคครับถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบหรือคิดว่าเนื้อหานี้มันทำให้เพื่อนๆรู้สึกสะกิด หัวใจเพื่อนๆหรืออยากจะแนะนำให้คนอื่นดูด้วยก็ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วโอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ